สวัสดีครับวันนี้เรามาออมเงินจากลอตเตอรี่กัน ออมเงินตามรางวัลเลขท้ายลอตเตอรี่ แรงบันดาลใจจากการออกรางวัลสู่การออมเงิน การออมเงินเป็นเรื่องสำคัญสำหรับการสร้างความมั่นคงทางการเงินในอนาคตหลายคนอาจพบว่าการออมเงินเป็นเรื่องยากหากไม่มีแรงจูงใจที่เหมาะสมวิธีหนึ่ง ที่น่าสนใจและเป็นเอกลักษณ์คือการออมเงินตามรางวัลเลขท้ายลอตเตอรี่แนวคิดนี้จะช่วยให้การออมเงินเป็นเรื่องสนุกและท้าทายมากยิ่งขึ้น วิธีการออมเงินตามเลขท้ายลอตเตอรี่ หลักการของการออมเงินแบบนี้คือการใช้ตัวเลขจากการออกรางวัลเลขท้ายของลอตเตอรี่ไทย ซึ่งออกทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนมาประยุกต์เป็นจำนวนเงินที่เราจะออมในแต่ละครั้งตัวอย่างเช่น เลขท้าย สอง ตัว หากรางวัลเลขท้าย สอง ตัวในวันที่ หนึ่ง ออกเป็นเลข ห้าสิบเก้า คุณสามารถเลือกเก็บเงิน ห้าสิบเก้า บาท เข้าออมในกระปุกออมสิน หรือบัญชีออมทรัพย์ เลขท้าย สาม ตัว หากรางวัลเลขท้าย สาม ตัวออกเป็นเลข ห้าร้อยสี่สิบ คุณอาจเลือกลงทุนในกองทุนรวม หรือซื้อหุ้นมูลค่า ห้าร้อยสี่สิบ บาท เพื่อให้เงินออมนั้นเติบโตอย่างยั่งยืน ข้อดีของการออมเงินตามลอตเตอรี่ หนึ่ง สร้างความสนุกในการออม การใช้เลขท้ายลอตเตอรี่เป็นแนวทางในการออมช่วยทำให้การออมเงินไม่รู้สึกเป็นภาระเพราะทุกครั้งที่ลอตเตอรี่ประกาศผลคุณจะได้รับแรงบันดาลใจใหม่ในการออม สอง การออมที่ไม่ซ้ำซากจำนวนเงินที่ออมจะเปลี่ยนแปลงไปทุกงวดทำให้เกิดการท้าทายและความน่าตื่นเต้นคุณอาจจะต้องออมเงินในจำนวนที่แตกต่างกันเช่นงวดหนึ่งอาจเก็บเพียง สิบห้า บาท แต่อีกงวดอาจต้องออม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สาม การปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์การเงิน หากคุณรู้สึกว่าจำนวนเงินที่ออมสูงเกินไปในบางครั้งเช่นเลขท้าย สาม ตัวออกมาเป็นจำนวนสูงคุณสามารถปรับลดการออมตามความเหมาะสมได้เพื่อไม่ให้กระทบต่อการเงินในชีวิตประจำวัน เทคนิคเพิ่มเติมในการออมเงิน ตั้งเป้าหมายการออม แม้ว่าการออมตามเลขท้ายจะเป็นเรื่องสนุกแต่คุณควรตั้งเป้าหมายชัดเจน เช่น ต้องการออมเงินเพื่อซื้อบ้านซื้อรถ หรือเก็บเงินสำรองเพื่อฉุกเฉิน กระจายการออม แบ่งเงินออมบางส่วนไปลงทุนในกองทุนรวม หรือบัญชีฝากประจำที่ให้ดอกเบี้ยสูง เพื่อให้เงินออมเติบโตอย่างมั่นคง วินัยและความสม่ำเสมอ สิ่งสำคัญของการออมคือความสม่ำเสมอควรปฏิบัติตามวิธีออมนี้อย่างต่อเนื่อง และไม่ลืมที่จะนำเงินออมไปใช้ประโยชน์เมื่อถึงเวลา การออมเงินตามรางวัลเลขท้ายลอตเตอรี่เป็นแนวทางใหม่ ที่สนุกและไม่เหมือนใครช่วยให้การออมเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น และไม่ซ้ำซากอีก ทั้งยังส่งเสริมวินัยทางการเงินที่ดีหากคุณกำลังมองหาวิธีการออมที่น่าสนใจลองนำแนวคิดนี้ไปใช้ดูบางทีในอนาคตคุณอาจมีเงินก้อนโตเก็บไว้สำหรับใช้ในโอกาสสำคัญต่างๆได้อย่างไม่คาดคิด ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ